นภาเดชครองสองรางวัลสรุปแปดรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมวอลเลย์บอลชาย ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสี่ สนาม สอง นภาเดชพินิจดีเสือยิ้มยากวอลเลย์บอลชายไทยครองสองรางวัลสรุปแปดรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมวอลเลย์บอลชาย ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสี่ สนาม สอง วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกสิบเจ็ด การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามที่สอง ณ เมืองยอกยาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบหก คว้าชัยชนะ หก นัดรวดพร้อมกับครองตำแหน่งแชมป์ทั้งสองสนามในปีนี้ ฝ่ายจัดการแข่งขันได้ออกมาประกาศรางวัลบุคคลปรากฏว่านภาเดชพินิจดีเสือยิ้มยากวอลเลย์บอลชายไทยคว้าทั้งรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมและบีหลังยอดเยี่ยมมาครอง สรุป แปด รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมวอลเลย์บอลชาย ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสี่ สนาม สอง หัวเสายอดเยี่ยม หนึ่ง ไมเคิลบุดดิน ฟิลิปปินส์ หัวเสายอดเยี่ยม สอง ฟาฮานฮาลิม อินโดนีเซีย บอลเร็วยอดเยี่ยม หนึ่ง เจินดุยตะเวียน เวียดนาม บอลเร็วยอดเยี่ยม สอง กฤษดานินสวัย ไทย ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ธนภัทรเจริญสุข ไทย เซตยอดเยี่ยม ดิโอซุนฟิครี อินโดนีเซีย บีหลังยอดเยี่ยม นภาเดชพินิจดี ไทย นักกีฬายอดเยี่ยม เอ็ม วี พี นภาเดชพินิจดี ไทย